ใครมีปัญหาอะไรบ่นใต้คลิปได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกกัน นะครับ ในส่วนแอปเกี่ยวกับโซเชียลที่ ดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปใช้งานเยอะจนเกินไป สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพหลายท่านมีปัญหาเช่นเดียวกับผม ผมเชื่อว่ากำลังหาวิธีการนี้อยู่ คือ ทำไมเน็ตมันช้าผิดปกติไม่ว่าจะจากสัญญาณ Wi-Fi หรือข้อมูลมือถือ ช้าแบบแปลกๆครับคุณผู้ชม ผมจะแบ่งประมาณ สี่ถึงห้า หัวข้อ เช่น การเคลียร์แรม การปิด ระบบอัปเดตอัตโนมัติจาก Play Store ปัญหานี้ Android มีกันทุกรุ่นนะครับ ไม่รู้มันตั้งหาเหวมาทำไมนะครับ เกี่ยวกับ อัตโนมัติมันไม่ได้บอกเราไง มันไม่โชว์หน้าจอว่ามันอัปเดตแล้วมันก็ดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต สมมติคุณกำลังดู YouTube อยู่ตอนนี้ แล้วไอ้แอป สี่ห้า แอปอัปเดตพร้อมกันงานงอกเน็ตก็ช้าอีกหนึ่งอย่าง ไลน์ ครับ บางคนก็เข้ากลุ่มมั่ว นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะปิดการแจ้งเตือน ไลน์ มันไม่เด้งขึ้นมาตรงนี้แจ้งเตือน แต่มันก็กำลังใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ นะครับทำให้เน็ตคุณช้าดู YouTube ก็ไม่สามารถดูแบบ เอช ดี มันค้างมันอืดมันต่อไป เกี่ยวกับประวัติการเข้าชมเว็บ ผมไม่แน่ใจการตั้งค่านะครับของ Google เนี่ย ระบบเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เว็บที่บางตัวเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วมันก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ นะครับ ดังนั้นเข้าไปล้างประวัติการท่องเว็บ แค่เบื้องต้นแค่ สี่ห้า ข้อเนี่ยก็โอ้โหกินพื้นเร็วอินเทอร์เน็ตของเราไปเยอะพอสมควรนะครับ มันมีอื่นๆ เช่นพวกไวรัสพวก การตั้งค่าในเครื่องหลักๆประมาณ สี่ห้า หัวข้อลุยกันเลย ผมเริ่มจาก การเคลียร์แรมก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ไปโหลดแอปนี้ที่มีชื่อว่าเพิ่มแรม นะครับ เข้าไปใน Play Store แล้วพิมพ์คำว่าเพิ่มเพิ่มแรมหรือว่าพิมพ์แรม การใช้งานง่ายมากครับ แค่เปิดแอป โฆษณาก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับ ไม่มีโฆษณาคั่น นะฮะโฆษณามีนิดหน่อยนะครับ เมื่อคุณกดผมจะไม่กดนะ เพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมปิดทันทีนะครับ อัดหน้าจออยู่กำลังบรรยายอยู่เดี๋ยวมันจะปิด แค่กดปุ่มเดียวครับ เคลียร์แรมให้คุณทันทีนะครับ ดีกว่าที่คุณจะไปเคลียร์แรมจากเครื่องแบบนี้ ปุ่มลัดเคลียร์แรมมีมีให้ใช้ใน Android ทุกรุ่นนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ผลนะ ในความรู้สึกส่วนตัวก็ปิดไปบ้าง แต่ มันก็ยังค้างอยู่นะครับในบางแอป นี่คือวิธีการที่หนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ต ขึ้นมาทันที เพราะว่าแอปที่มันค้างอยู่ทำงาน มันก็กินอินเทอร์เน็ตอะนะ ความเร็วก็ลดลง ต่อไปหัวข้อที่สองหลายคนไม่รู้คือไปที่ Play Store เหมือนเดิม แต่ว่าย้อนกลับไปหน้าแรกนะครับ กดเมนูสามขีด ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือเพื่อที่จะไปตั้งค่า บล็อกนะครับบล็อกไม่ให้มันอัปเดตอัตโนมัติ ไปตั้งค่าแล้วคุณสังเกตคำว่าอัปเดตโดย แอปโดยอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ให้คุณติ๊กเข้าไปแล้วเลือกอย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ เออ หมายความว่าถ้ากูอยากอัปเดตแอปอะไรเดี๋ยวกูเข้าไปอัปเดตเอง เดี๋ยวถ้าอยากอัปเดตเดี๋ยวจะเข้าไปอัปเดตเองประมาณนี้นะครับ ก็ปิด ไม่ต้องอัปเดตอัตโนมัตินะ นะครับ ในส่วนอื่นไม่มีปัญหาแค่ตั้ง ค่าจุดนี้จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลายคนโหลดหลายแอป แล้วก็เสือกให้เราอัปเดตบ่อยเหลือเกินนะครับ ก็ดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต บางทีมีปัญหากับโซเชียลด้วยนะ ข้อความก็เข้าช้าผิดปกติ เพราะว่าดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ มันมันแชร์หลายแอปนั่นเองนะ ต่อไปหัวข้อที่สามเกี่ยวกับ ไลน์ เนี่ย เอ่อ อย่างที่บอกกันไป กลุ่ม นะครับ ไม่ควรไม่ว่าจะ ไลน์ Square หรือกลุ่มทั่วไปไม่ควรเข้าไปเยอะจนเกินไปนะครับ เข้ากลุ่มเยอะๆเนี่ยเน็ตคุณช้าแน่นอนนะครับ ต่อให้คุณปิดแจ้งเตือน ครับ มันก็ดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต ถ้าเข้าเกินสิบกลุ่มมีปัญหาแน่นะครับ ต่อให้เน็ตเร็วก็ถือว่ามันมันก็ใช้ ความเร็วเน็ตดึงไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ ไลน์ เรื่อง ไลน์ ฝากเตือนกันเอาไว้นะ รวมไปถึง Messenger ครับ ไอ้พวกที่ติ้งนองติ้งนองเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มีคนเชิญเล่นเกมก็บล็อกไปซะนะครับ ใครที่เชิญเล่นเกมบ่อยๆก็เข้าไปบล็อก เดี๋ยวส่งมานู่นนั่นนี่ส่งมาเป็นร้อยคนน่ะนะครับ ดึงสัญญาณเน็ตไปใช้เยอะ ครับ ก็สลับเฟซ ได้นะสำหรับ Messenger ถ้าเฟซไหนที่มันใช้งานอินเทอร์เน็ต ใครมีปัญหาอะไรบ่นใต้คลิปได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกกัน นะครับ ในส่วนแอปเกี่ยวกับโซเชียลที่ ดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปใช้งานเยอะจนเกินไปนะครับ ต่อไปเกี่ยวกับ Google Chrome ครับ กดเข้าไปใน Google Chrome แล้ว พยายามล้างประวัติการท่องเว็บ อย่างที่บอกกันไปว่า ไอ้เจ้าบางเว็บเนี่ยถ้าคุณเข้าไปแล้ว นะครับ เรากดออกมาก็จริง แต่มันก็ยังทำงานดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ ให้คุณเข้าไปที่ นะครับ ประวัติการเข้าชมโดยกด สาม จุดของเบราว์เซอร์ Google Chrome ประวัติการเข้าชมหรือเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับ ก็หาเมนูให้เจอในการล้างล้างข้อมูลเว็บ นะครับ กดล้างตรงนี้นะครับ โอเค ก็กดล้างได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ผมอัดหน้าจออยู่เดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคจะยังไม่ล้างนะครับ แต่แนะนำว่าให้เข้ามาประมาณนี้แล้วกดล้างเลยนะสำหรับมือถือของคุณ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแถมให้ สี่ห้า หัวข้อ แต่มันไม่ค่อยมีปัญหาใน Android ตั้งแต่เวอร์ชันเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ ไม่มีปัญหาคือเรื่องของไวรัสที่มันแทรกเข้ามา สำหรับใครที่ใช้มือถือมือสอง Android หก ต่ำลงไปเนี่ยมีปัญหาเรื่องไวรัสก็ ทำให้ดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เด้งหลุดบ่อยๆ นะครับ มันเข้ามาจากหลายช่องทาง อย่างเช่นคุณเข้าไปดูเว็บเว็บ สิบแปด บวกนะ ผ่านเบราว์เซอร์แล้วคุณไปกดโหลด นะครับ หรือมันเข้ามายังไงก็ไม่รู้ล่ะไอไอไวรัสที่เป็นแอปเนี่ยนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องเข้าไปเช็คในหัวข้อของแอปพลิเคชัน แล้วไปดูที่แอปติดตั้งแล้วที่กำลังใช้งานอยู่ สอง หัวข้อนี้ นะครับ ในแต่ละเครื่องมือถือ Android อาจจะ ตำแหน่งไม่เหมือนกันยังไงก็หาให้เจอนะครับ ในส่วนแอปพลิเคชัน แล้วเลื่อนหานะครับแอปแปลกๆ แต่อย่าไปลบมั่วนะ อย่าไปลบแอประบบมั่ว ต้องดูที่มันเป็นแอปที่ที่เราติดตั้งหรือว่ามันมันอาจจะแอบแอบเข้ามาติดตั้งให้เรา ไม่มีโลโก้ รูปร่าง รูปดาว รูปว่างๆต่างๆ คุณก็ลบทิ้งนะ เพราะว่าไอแอปพวกนั้นมันเป็นแอปไวรัสที่เข้ามาแล้วทำให้ Wi-Fi เน็ตช้า และปัญหาอื่นๆจะตามมานะครับ ส่วนมากแล้ว Android ห้า Android เก่าๆนะมีปัญหาจุดนี้บ่อยที่ทำให้ Wi-Fi ช้า เน็ตช้า แอปหลุดและปัญหาจุกจิก นะครับ แค่คุณลบแอปก็ช่วยได้ แต่ยังไงยังไงก็ตามนะครับ ถ้ามันรู้สึกมันช้าจนเกินไป ขั้นตอนสุดท้ายคือล้างรีเซ็ตคืนค่าโรงงานไปที่ตั้งค่า ในแต่ละเครื่องก็อาจจะอยู่ด้านล่างครับ เลื่อนหานะคำว่าคืนค่าโรงงานไปดูคลิปในตัวไอมุมขวานะ ว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง อย่างเช่น เกี่ยวกับการล็อกอินบัญชี ไลน์ และบัญชี Google ต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยวผมจะไม่พูดในคลิปนี้ต้องไปดูคลิปที่ ตัวไอมุมขวาเพิ่มเติมนะสำหรับขั้นสูงสุดในการแก้ปัญหาไอเน็ตช้าแอปเด้งหลุดอะไรต่างๆ ปัญหาจุกจิกด้านตรงนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดด้านซอฟต์แวร์อะไร ล้างเครื่องคืนค่าโรงงานแล้วมันอาจจะช่วยได้นะครับ แต่แก้ปัญหาเบื้องต้นอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ